สวัสดีครับ ช่อง Agri-X นะครับ คลิปนี้ก็ตามหัวข้อคลิปเลยนะครับว่าบอนสีบ้านๆนะครับ เราปลูกบ้านๆก็ ก็ได้แบบบ้านๆนะครับ ผมพามาดูที่ผมแบบปลูกทั่วไปก่อนนะ ก็คือเป็นบอนบ้านๆปลูกบ้านๆก็สภาพนะครับ ตามสภาพเลยก็คือ ไม่ค่อยโตเท่าไหร่นะครับ แถมยังถูกแมลงถูกโรครบกวนนะครับ เยอะนะครับ ต่อให้เขาทนขนาดไหนนะครับ ผมว่าถ้าแมลงกินใบอ่ะ จะบอนบ้านหรือว่าบอนมีชื่อครับ มันก็กินได้หมดนะครับ ดังนั้นเนี่ย ถ้าเราปลูกบอนบ้านๆแล้ว มันไม่สวยอะครับ ก็ต้องหาวิธีการนะครับ ก็คือ ก็แล้วแต่ท่านแหละ อาจจะเปลี่ยนดิน เปลี่ยนที่ปลูกนะครับ หรือว่า เปลี่ยนอะไรอะ กระถางเปลี่ยนอะไรพวกนี้นะครับ อันนี้ก็เหมือนจะดูดีนะครับ แต่ว่าก็เริ่ม เริ่มมีปัญหาแล้วนะครับ เพราะว่าเราปลูกอยู่นอกตู้ใช่ไหมนะครับ ผมเนี่ยพยายามศึกษาบอนบ้านๆนะครับ ด้วยการปลูกเขาหลายๆแบบ อันนี้ก็คือเอามาอยู่รวมในบ่อวงกับพวกบอนใหญ่ๆนะ ก็ได้ผลบ้างไม่ได้ผลบ้างนะครับ ยังไงก็เจอปัญหารบกวนอยู่ดีนะครับ อืม นี่ก็ให้ท่านดูนะครับ อ่ะ แล้วถ้าจะทำอย่างอื่นที่มันดีกว่านี้มันทำได้ไหมนะครับ เหมือนที่ผมเคยพูดไปแล้วนะว่าบางทีเนี่ยบอนบ้านๆนะครับ ถ้าเราเอามาไว้ในตู้อบอะครับ มันจะ มันอาจจะเจอในสิ่งที่เราไม่เคยเห็นนะครับ ท่านเห็นทับทิมแดงอันนี้ไหม ผมเอามาไว้ในตู้เนี่ย จะปรากฏว่ามันทั้งสีสันและการเจริญเติบโตครับ ท่านเห็นไหมว่ามันก็ต่างใช่ไหม ต่างจากที่อยู่นอกตู้อย่างชัดเจนนะครับ ผมถึงบอกว่าบางทีถ้าอยากได้บอนบ้านที่มันไม่บ้านๆนะครับ อาจจะต้องใส่ใจกับเขานิดนึงนะครับ หรืออาจจะต้องลงทุนนิดนึงนะครับ อันเนี้ยผมก็ให้ดูทับทิมแดงที่อยู่ในตู้อีกตู้หนึ่งนะ ใบสมบูรณ์มากนะครับ ไม่ได้มีร่องรอยของโรคของการกัดแทะนะครับ สีสันก็เข้มสวยนะครับ แล้วก็ เจริญเติบโตได้ดีทีเดียวเลยนะครับ สิ่งหนึ่งที่เป็นจุดประสงค์ของคลิปนี้นะครับ ก็คือ จะพูดไงดีครับ ถ้าท่านปลูกบอนสีบ้านๆแล้ว มันได้ผลดีครับ ไม่ได้มีปัญหาอะไร ผมก็ยินดีด้วยนะ แต่ถ้าเกิดท่านที่ประสบปัญหาเหมือนผมอะครับ เลี้ยงนอกตู้แล้วเจอนู่นเจอเนี่ย ก็อย่าเพิ่งท้อนะครับ ลองคิดวิธีไปเรื่อยๆนะครับ ลองปรับดิน ลอง เอามาไว้ในตู้อบเพิ่มไหมนะครับ หรือว่า ถ้าขี้เกียจหรือว่าแบบทำอะไรไม่ได้ คิดไม่ออกบอกไม่ถูกครับ ท่านก็ ตัดใบเขาครับ แล้วก็เก็บหัวเขาไว้นะ แล้วก็ค่อยมาคิดว่าจะปลูกยังไงใหม่นะครับ เดี๋ยวเราค่อยๆคิดไปนะครับ จะเป็นการแก้ปัญหาไปเรื่อยๆนะครับ โอเคครับ นี่คือบอนบ้านๆนะครับ ที่ ถ้าปลูกบ้านๆก็ได้บ้านๆนะครับ ปลูกเขาดีเขาก็ เป็นบอนบ้านที่ถูกชุบ นะครับ ใส่เสื้อผ้าขึ้นมาใหม่ก็ จะสวยแบบนี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ